ก็นับได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นนักร้องหมอรำอายุน้อยที่ดังมากค่ะแฟนคลับ FC ของน้องก็มีทุกเพศทุกวัยตั้งแต่วัยเด็กถึงวัยผู้ใหญ่ค่ะและแฟนคลับ FC ก็ชื่นชอบและหลงรักในตัวน้องอุ๋งอิ๋งด้วยเหตุผลต่างๆค่ะ บางท่านก็ชอบที่น้องอุ๋งอิ๋งเสียงดีก่อน และพอติดตามมาเรื่อยๆก็ต้องตกหลุมรักหนักกว่าเดิมเพราะน้องเป็นคนที่นิสัยน่ารักมากและมีนิสัยอีกหลายๆอย่างที่ทำให้แฟนคลับ FC ประทับใจในตัวน้องมากค่ะ บางท่านก็รักและศรัทธาในตัวน้องอุ๋งอิ๋ง เพราะถ้าพูดตามความเชื่อน้องอุ๋งอิ๋งก็คืออภิชาติบุตรมาเกิดนะคะ เพราะคอยเลี้ยงดูพ่อแม่ให้สบายตั้งแต่อายุยังน้อยและนั่นก็หมายความว่า น้องก็คือผู้มีบุญญาธิการมาเกิดหรือที่เรียกว่าเทวดามาเกิดค่ะ บางท่านก็เห็นน้องเป็นแรงบันดาลใจในการสู้ชีวิตซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในอาชีพคล้ายๆกับน้องอุ๋งอิ๋งค่ะนั่นก็คือนักร้อง และล่าสุดก็ได้มี FC แฟนคลับรุ่นน้องนามว่าน้องน้ำฝนศุภกานต์ที่ได้มาขึ้นโชว์ร้องเพลง และช่วงก่อนจะกลับก็ได้มาขอถ่ายรูปกับพี่อุ๋งอิ๋งค่ะและน้องน้ำฝนก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยค่ะวินาทีนั้นพี่อุ๋งอิ๋งคือไหวพริบดีมากน้องน้ำฝนทำท่าเหมือนจะเดินหนีออกไปแต่พี่อุ๋งอิ๋งก็รั้งเอาไว้และปลอบน้องทั้งลูบหัวทั้งกอด และก็ได้พูดประโยคเด็ดให้กำลังใจน้องน้ำฝนประมาณว่ากว่าพี่จะมาถึงทุกวันนี้ก็ต้องสู้ไม่มีอะไรง่ายตั้งแต่เริ่มต้นค่อยๆสู้ค่อยๆพยายามไปเดี๋ยวก็มาถึงวันของเราและก็พูดปิดท้ายว่ามีอะไรเดี๋ยวค่อยคุยกันนะ น้องอุ๋งอิ๋งได้พูดออกไปเพราะอยากให้น้องน้ำฝนสู้ๆนะคะ
เอา ให้แล้วบาดนี้
น้องก็ใหญ่บ่รู้ สู้เอาก็เอื้อยสิได้มาก็สู้ว่าซั่น
ดีใจปลื้มใจเนาะ <laughs> ครับ
ก็เอื้อยสิได้มาแต่ละเทื่อเอื้อยก็สู้เอาอยู่ซั่น ส่ำนี้บ่เป็นหยัง
และที่น้องน้ำฝนร้องไห้ออกมาคงเป็นความรู้สึกอัดอั้นค่ะพอได้เจอนักร้องหมอลำที่ชอบอย่างพี่อุ๋งอิ๋งด้วย และก่อนกลับน้องก็ได้เอากระเช้ามาฝากบอสโจและพี่อุ๋งอิ๋ง และน้องก็กอดพี่อุ๋งอิ๋งไปอีกหนึ่งรอบและขอจับมือด้วยแอดมินก็ดูออกเลยนะคะว่าน้องน้ำฝนชื่นชอบในตัวพี่อุ๋งอิ๋งมากๆเพราะน้องน้ำฝนดูดีใจมากค่ะที่ได้จับมือพี่อุ๋งอิ๋งภายในใจน้องคงกรี๊ดดังลั่นเลยค่ะได้จับมือไอดอลในดวงใจแบบนี้ นี่แหละค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนนิสัยแบบนี้ FC แฟนคลับถึงได้รักน้องมากขึ้นทุกๆวัน เวลาได้ดูคลิปน้องอุ๋งอิ๋งรู้สึกเลยนะคะว่าน้องส่งพลังบวกมาให้ ก็อดยิ้มไม่ได้ทุกทีค่ะ และเชื่อว่า FC แฟนคลับท่านอื่นก็เป็นเหมือนกัน